Scavenger Egg Hunt จะเกิดในอีก สาม สอง หนึ่ง เช็คที่เดิมก่อนเลยนะครับ โลกแฟนตาซี แล้วก็เออซามูไรนะครับ ไม่น่าจะมีป่ะ เออ นะครับ อ่ะ ไป ไล่หาเลยนะครับ ตั้งแต่โลกแฟนตาซี โอเค เจอละ อยู่ในโซน Hunted นะครับ โลกแฟนตาซี โซน Hunted นะครับ เข้ามาแล้วอยู่ซ้ายมือนะครับ ด้านหลังนี้เลย ในตู้ก็จะเหมือนเดิมนะครับ โอเค สุ่มเลยนะครับ ไม่ต้องรีลา ตัวเดิมเลยนะครับ Safari Cat <laughs> ไปย้ายรหัสนะครับ สวัสดีครับ สุดจัดเหมือนเดิมนะครับ สุดจัดคลอยน้องรักไป รีบๆเลยนะครับ เดี๋ยวเวลาจะหมด มันน่าจะมีเวลาเหมือนเดิมนะครับ สามชั่วโมง หลังจากที่เกมอัปเดตมานะครับ ไอ้คนสุ่มเพียบเลยว่ะ ไม่ต้องลีลา เพราะสุดจัดของ โอ้ ตัว spoil <laughs> ไป เหมือนเดิมนะครับ ย้ายย้ายย้าย ไป ให้ไวเลยนะครับ อันนี้คือฝาแฝดตัวหลักนะครับ Hunted โอเค ไป ไม่มีบอร์ด วิ่งก็ช้า กระโดดโยงๆไปเลย ซูมหน้าจอเลย รอบนี้นะครับ ไม่โดน spoil ชัวร์ๆถึงกับส่ายหัวเลยนะครับ ไป เหมือนเดิม รหัสสุดท้ายนะครับ กับสุดหล่อ ไป warp ไปเลยนะครับ สุดหล่อ warp ไม่ได้นะครับ เพราะว่าสุดหล่อยังไม่ได้ปลดล็อก โอเค ซูมหน้าจอเหมือนเดิมเลย อือหือ สี่รหัส สี่ตัว สี่กล่องนะครับ Safari Cat เหมือนกันทั้งหมดเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะตัดและอัพลงเลยนะครับ ตู้สุ่มอยู่ในโลกแฟนตาซีนะครับ และก็โซน Hunted นะครับ เลี้ยวจากที่ warp เนี่ย เลี้ยวซ้ายมานะครับ แล้วก็จะอยู่หลังตรงนี้เลยนะครับ น่าจะมีเวลาแค่สามชั่วโมงเท่าเดิมนะครับ อ่ะ ก็ขอให้ทุกคนสมหวังกับคิว Safari Cat แล้วกันนะครับ คลิปนี้ก็แค่นี้แล้วกันนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมมาถึงตอนนี้ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ไปละ bye